ให้เรียกอีกฝั่งไหมพี่
เดี๋ยวคุยกับออเดย์ก่อนก็ได้ถ้างั้นนะออเดย์เป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยถ้าให้แจ็คพูดให้แจ็คพูดคนเดียวนะ
แจ็คให้แจ็คพูดคนเดียว
เอาว่ามาแจ็คว่ามา
ก็ ก่อนหน้านี้ครับมันได้มีเหตุการณ์ที่ว่าเขามาถามน้องในแก๊งผม ใช่ไหมครับว่ารู้จักคนชื่ออานนท์ไหม แล้วทีนี้น้องผมก็ได้ตอบไปว่า รู้แต่ว่าน้องคนนะคนชื่ออานนท์ออกแก๊งไปแล้ว
จ้ะ
ครับเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือน ถอยรถครับเหมือนพยายามจะขับออกแต่ว่าน้องผมมันยืนอยู่ตรงนั้นพอดี
สวัสดีครับ
เจตนาเหมือนเข้าพุ่งชนมาเลยอ่ะ
ตามมุมมองของเราผมบอกต้องอธิบายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค แล้วอานนท์คือใครอ่ะ นี่เหรอที่วิ่งไมรันเนอร์เนี่ยเหรอ
อานนท์จะเป็นคนเก่าครับ
อ๋อไฮอานนท์เขาคือใครอ่ะเขาทำอะไรมาเหรอครับ
คือไม่ครับคือน้องครับเพราะว่าน้องปกติเล่นตู้ไฟด้วยกันครับ
อ๋อก็เลยมาถามหาเฉยๆ
ใช่ครับผมไม่ได้ถาม
ทีนี้พอมาถามหาแก๊งเขาบอกว่าไม่รู้แต่ว่าอะไรนะเอาเดตอบว่าอะไรนะ
ไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้ว
รู้แต่ว่าออกแก๊งไปแล้ว
ใช่ครับ
ไฮก็ ถอยรถ ชนตั้มกระเด็นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไฮมาทำไมไปชนอย่างนั้นอ่ะ
มุมหนูนะครับพี่ตา
ครับ
ก็คือ ตอนแรกไปเล่นธนาคารกันใช่ไหมทีเนี้ยพี่หนูอ่ะเอารถไปคนละคันกับหนูแล้วอยู่คนละฝั่งกันไปหลายตี้ก็เลยบอกว่าแบบย้ายไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกพี่หนูกลับมารับแล้วทีเนี้ยหนูยืนใกล้ๆออเดย์ แล้วพี่หนูก็เลยมารับ ทีเนี้ย หนูก็เลยเห็นพี่หนูอ่ะชนรั้วแหละแต่หนูไม่เห็นคนจริงๆอันนี้ภาพหนูนะครับภาพหนูไม่เห็นคนจริงๆ
มา
หนูก็เลยเห็นแกชนรั้วเป็นถอยหลังชนรั้วแหละเพราะว่าแกจะกลับมารับหนู
เลยครับสวัสดีครับโน้ตสวัสดีครับใบเฟิร์นคนหนึ่งเลยนะ คนหนึ่งบ่อยๆยี่มีของรางวัลให้
แล้วทีเนี้ย หนู
พี่ต้าครับ
สวัสดี
ก็เลยเห็น
อันนี้ขออนุญาตได้ไหมครับ
ครับโอม ไฮขออนุญาตเขาเอาเดย์เขาชี้แจงนิดนึงนะเชิญครับเอาเดย์
ตอนคุยหน้าบ้านมันไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ
แบบนี้ครับ
คนที่ชนมันเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงเป็นผู้หญิง
ใช่ครับหนูอยู่ในเหตุการณ์ไงครับพี่หนูแค่อธิบายให้ฟัง
ถึงพูด
เพราะว่าหนูก็รู้เรื่อง
คนขับได้ไหมครับ
อ๋อคือหนูเป็นคนนั่งแต่ว่าหนูก็
หนูใช่ครับหนูคือ
ยืนยันว่าภาพหนูมันไม่ชนมันเห็นเป็นรั้ว
ไม่ตอนที่เขาถอยมารับอะตอนนั้นหนูยังไม่ได้ขึ้นรถด้วยครับพี่ต้า คือหนูเห็นเขาชนรั้วใช่หนูเลยถามว่า
อ๋อเขาถอยหลังมา
เอ้ยแล้วหนูเลยเห็นพี่หนูอ่ะขอโทษพี่ออเดย์ที่เขาปีนข้ามรั้วกลับมาหนูเลยถามพอหนูขึ้นรถอ่ะหนูเลยถามว่าเมื่อกี้พี่ชนเหรอ เขาก็เลยบอกว่า ชนมั้งไม่เห็นอ่ะแต่ว่าขอโทษไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะพวกหนูเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหา
ก็ฟังดูดีนะออเดย์แล้วยังไงถึง มันมีอะไรต่อไหม
ข้อมูลมันแทบไม่ตรงกันเลยนะครับตอนนี้เขามาคุยหน้าบ้าน
คุยหน้าบ้านเป็นไงเอ่ย
หน้าบ้านเขาพูดอีกอย่างความว่าตรงนี้เขาพูดอีกอย่างหนึ่งครับ
อีกอย่างหนึ่งยังไงล่ะครับพี่
เพราะว่าผู้ชายเขาบอกเองนะครับว่าเขาไปคนเดียว
ใช่ครับไปคน
ไป
แล้ว
เดียวหนู
คนเดียวครับ
ผู้ชายเขาก็ชนเป็นคนชนอยู่คนเดียว
ไปกับแฟนหนูหนูไปรถคนละคัน ก็คืออย่างนี้ครับพี่ต้างั้นหนูเล่าตั้งแต่แรกเลยนะ คือคุยกันใน dark chat
แล้วทำไมเราถึงรู้เหตุการณ์เยอะกว่าผู้ชายอีกอันนี้ผมไม่เข้าใจแค่ตรงนี้ครับ
พวกหนูคุย dark chat กันครับพี่
โอ้ พิมพ์กันยาวได้ขนาด
มีครับมี
ไม่ใช่
นั้นเลยเหรอ
ครับ
ครับก็คือ
เดี๋ยวทำรูปไอ้นี่ให้โปรโมท
พอเริ่มเล่นพอเวลาธนาคารเริ่มมาหนูก็บอกเออไปริมเลกันพี่ แล้วพี่หนูอ่ะไปจอดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามแล้วหนูอ่ะจอดใกล้ออดี เพราะว่าแฟนหนูมันขับแล้วก็ไปจอดตรงนั้นแล้วหนูก็ลงตรงนั้นทีเนี้ยก็เลย dark chat กันว่า เออเนี่ยไปเล่นตี้อื่นไหมตี้เนี้ยคนเยอะเรามาแค่นิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้หนูก็เลยว่าเออพี่ไว้มารับหนูด้วยเดี๋ยวให้เกณฑ์อยู่นี่แหละเดี๋ยวให้เกณฑ์ไปรับหนูหนูก็เลยบอกงี้ แล้วพี่เขาก็กลับมารับหนู
อืม
คุณผู้หญิงฟังดีๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ อะไรนะผมฟังตั้งใจฟังดีๆนะครับ ผมบอกว่าชายเขาถามหาอานนท์ ถูกไหมครับ แล้วทำไมถึงเป็นผู้หญิงที่เป็นคนเล่าเหตุการณ์ผมจะฟังตรงผู้ชาย
ใน เรื่องที่ผู้ชายถามหาอานนท์นี่คือพี่เขาอธิบายไปแล้วนะครับว่า พี่คนนั้นแต่งตัวเหมือนคนชื่ออานนท์
อันนี้ หน้าสภาครับอันนี้ผมหมายถึงหน้าสภาแต่ตอนนี้ผมจะฟังนะตอนนี้ครับ
ไอเดซี่ไปแทงไอถอดเสื้อเข้าไปไว้ในคุกดิ เดซี่อยู่เปล่าเดซี่
ครับพี่
เข้าใจไหมครับเก็ตไหม
ให้หนูทำอะไรนะหนูได้ยินแต่เสียงเขา
อันนี้เรื่องอานนท์ใช่ไหมครับ
แทงไว้ในคุกดิ
แทง
ทำไมถึง
แทง
ถอด
หาคน
คนไหน
เสื้อเอาหัว
หรือว่า
ไอถอดเสื้อที่มัน
เขียว
ใช่แล้วก็ที่เราชน
เต้นเนี่ย
พี่เต้น
อันเนี้ยเราเป็นคนชนเราก็ต้องเป็นคนพูดสิ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมพูดก็ได้ครับ
มีด
ก็คือเรื่องอานนท์อ่ะผมอ่ะเล่นปกติอะผมทำโซลาร์เซลล์แล้วก็เล่นซ่อมตู้ไฟกับน้อง
เอาไว้เลยไว้เลยไม่ต้องอธิบายไว้เลยเดี๋ยวค่อยไป
ก็เลยถามดูเพราะว่าไม่เห็นน้องอยู่ออเดย์ปกติน้องออเดย์ยืนตรงแลนด์ม่วงครับผมแล้วทีเนี้ยผมก็แวะแวะไปบ้างนานที แล้วทีเนี้ยก็คือไม่เจอน้องเลยกับมีน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อซีโฟหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อซีโฟแต่ว่าไม่เห็นน้อง
ชุบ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 เดี๋ยวมันเรียกหมอ
น้องเลยครับคนนั้น กับอานนท์
เรียบร้อยครับ
บอกมาอยู่ในนี้ก่อนนะครับ
ก็ไม่เห็นแล้วทีเนี้ยผมเห็นพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะแต่งตัวคล้ายๆผมก็เลยถามว่าเอ้าอันนี้ใช่อานนท์ไหม แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่ครับผมก็โอเคก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เลยถามว่า
ออกมาเลยไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงออกมาเลย
แล้วน้องยังเล่นอยู่ไหมน้องยังอยู่ในแก๊งอยู่
อะไรนะคะพี่
ออกมาเลยไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงเดี๋ยวมันโวยวาย
หรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ว่าน้องออกไปสักพักแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลย
ได้ค่ะได้
โอเคครับผมก็ขับออกมาในที่นี้ก็คือขับเพื่อไปดูว่ามีแก๊งอื่นเล่นอะไรไหมเพราะว่ามันมีรถจอดไว้หลายที่ผมก็แบบ ขับไปดูแล้วตอนขากลับอ่ะ น้องผมอะดักแชทมาบอกว่ามันคนมันเยอะไปเล่นที่อื่นไหมผมก็เลยแบบวนกลับไปรับเลยว่า ไอตอนนั้นอะมันเป็นถนนหน้าถนนเป็นถนนฝั่งตรงข้ามของธนาคารเล็กครับ น้องผมอ่ะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีพี่ ผู้ชายที่ผมไปถามตอนแรกอ่ะเขายืนตรงนั้นเหมือนกัน แล้วผมตอนภาพผมที่ผมขับไปอ่ะผมอะไม่เห็นแล้วทีเนี้ยไม่เห็นตอนที่อีกทีก็คือตอนที่ชนไปแล้วแล้วก็ สักพักก็หายไปครับชนแบบภาพมันเหมือนแบบมันภาพมันไม่ต่อเนื่องอ่ะมันชนแล้วก็หายไปแล้วก็เห็นอีกทีนึงก็คือพี่ผู้ชายเขา กระโดดขึ้นมาผมก็เลยบอกว่าขอโทษครับเอาพี่เอาเกาะไหมอะไรอะไรประมาณเนี้ยผมแบบไม่ได้ตั้งใจภาพผมมันไม่ตรง แล้วก็พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแล้วผมก็ยังถามย้ำอีกรอบนึงครับว่าเอาเกาะไหมเดี๋ยวผมเอาให้ แล้วพี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วพี่เขาก็วิ่งไปรวม
อันนี้ขอค้านได้ไหมครับ
ครับ
ทำไมเมื่อกี้ตอนอยู่หน้าบ้านเราไม่เห็นพูดแบบนี้เลยครับ ว่าให้เกาะไหมเอาเกาะไหมหรืออะไรผมไม่เห็นเราพูดเลยนะ
ผมพูดนะครับว่าเอาเกาะให้
ใช่เหรอครับผมยืนอยู่ข้างหน้าผมยังไม่เห็นได้ยินว่าเราพูดเลย เราแค่เล่าแค่เรื่อง
ไอ้แจ๊คพูดไปดิ
พูดปะ
เราไม่เล่า
พูดปะไม่ได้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 อย่าไป
ที่ยืนอยู่ตรงนั้น
เนี่ยพูดให้พี่ต้าฟังหน่อยแจ๊ค
พูดไหมได้พูดไหม
พูดเขาพูดแต่ได้ยิน
แล้วไงต่อครับ
มันมีเหตุการณ์อื่นไหมหรือว่าอะไรที่เป็นชนวนทำให้แบบมี
เรื่องนั้นน่ะเรื่องหนึ่งครับพี่ต้า
เพราะว่าดูแล้วจากเรื่องนี้ไม่น่าทำให้โมโหกันขนาดนั้นนะ
ไม่
เอาเรื่องที่มันบานปลายมาดีกว่ามั้งโอเค
ผมพยายามยกมาเรื่อยๆเลยครับ
โอเคได้ต่อเลย
เหตุการณ์รถชนเนี่ย ไฮเนี่ยเขามีการชนพวกผมบ่อยมาก วันนี้ถึงวันนี้ก็สองรอบติดเลยนะครับชนพวกผม รอบแรกไม่ขอโทษรอบสอง ก็เหมือนมาขอโทษแบบว่า ขอโทษผ่านๆส่งๆไปเพื่อให้มันจบ
ก็คือมุมมองเรามองว่าแบบเฮ้ยมันก็เหมือนชนแล้วก็ขอโทษครับชนแล้วก็ขอโทษครับอยู่อย่างเงี้ย <coughs> แต่รอบแรกไม่ขอโทษอันนี้ตามไปถามหรือยังว่าเพราะอะไรอะไรยังไง
ไม่ครับผม
คุยกันมาหรือยัง
ติดจกอยู่ครับ
ขอถามได้ไหมครับรอบแรกที่ชนแล้วไม่ขอโทษนี่คือคนไหนครับ
ผมครับ
มัน
มาเอาหมายถึงว่าน้องในแก๊งคนไหนครับ
วันไหนของวันไหนครับ
ไม่หมาย
ที่บอกว่ารอบแรกชนแล้วไม่ขอโทษอะครับ
ก็นี่ครับผมไงครับ
หมายถึงว่าน้องหนูคนไหนที่ชนพี่
ผู้หญิงครับ ผู้หญิงเป็นคนขับ
ผมสีอะไรครับ
หนูเหรอที่จกแคป
นีออนสีขาวครับน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วหรือเปล่าว่าตัวเองขับ
ที่จกแคปหนูไม่เคยเห็นว่าหนูชนนะคะแต่ไอ้รอบซ่อมไฟอ่ะ รอบซ่อมไฟหนูตอนแรกอ่ะหนูขึ้นไปอ่ะหนูเห็นรถแล้วหนูไม่เห็นคน แล้วทีเนี้ยหนูก็เบรกแล้วแล้วหนู ก็เลยขับต่ออีกรอบใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็เหินไปชนพวกพี่แล้วหนูรีบลงรถไปขอตรงนั้นพี่แบบพี่ก็ยังไฟอยู่อ่ะแล้วพี่ แล้วทีนี้พี่ไล่แทงหนูใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่า หนูแค่ลงมาขอโทษหนูไม่ได้ลงมาเล่น แล้วพอพี่ไฟเสร็จหมอชุบ หนูก็ยังรอขอโทษพี่อีก
แต่เสียงเราไม่ได้พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอตอนขอโทษอ่ะ เสียงเราเหมือนขอโทษแบบผ่านๆไปให้มันจบๆแล้วผู้ชายก็พูดมาว่าก็ขอโทษไปจบๆแค่เนี้ย
ตรงนั้นมี
อย่าบอกว่าไม่มีผู้ชายนะครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้จะบอกว่าไม่มีผู้ชายแต่ว่า
ไอ้ในคุกมันคุ้มข้างแล้วมันคุ้มข้างแล้ว
คือถ้าพี่บอกว่าหนูขอโทษส่งๆอ่ะก็คือหนูขอโทษตั้งแต่แบบหนูรู้ว่าหนูชนพวกพี่ไฟอยู่หนูเปิด shouting ลงมาขอโทษหนูวิ่งแบบ
พี่ต้าประตูจะพังเปล่า
โอ้ถ้าจังหวะนั้นผม
แทบจะประชิดตัวพี่ด้วยซ้ำอ่ะ
จะให้ผมหยุด
แล้วไม่
timing การเล่นพวกผมมาแล้วก็วิ่งกลับมาหาคุณเงี้ยเหรอครับ
อันนั้นไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าพอหนูขอโทษเสร็จหนูก็เลยวิ่งออกมารอพวกพี่แล้วทีนี้พอพวกพี่ไฟเสร็จอ่ะ พอหมอชุบหนูก็รอขอโทษแล้วหนูขอโทษแล้วมันยังมีพี่ถามอยู่เลยว่า ขอโทษเรื่องอะไรหนูเลยบอกว่าเมื่อกี้หนูขับรถชนพวกพี่ไงพวกพี่ก็เลยตอบหนูว่า เมื่อกี้หนูชนใครหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะแต่หนูรู้ว่าหนูชน หนูก็เลยรอขอโทษอยู่ตรงนี้
โหนี่ เราชนบ่อยมากเลยนะ
ไม่แต่ที่จกแคบอะหนูไม่เห็นจริงๆครับเพราะว่าปกติถ้าหนูชนน่ะหนูจอดขอโทษตลอดค่ะ
เราแทบไม่เห็นคนเลยนะครับเวลาขับชนหรืออะไร
อันนี้ถ้าพูดเรื่องรถชนหนูต้องยอมรับนะพี่ว่า
ไม่ทุกรอบเลยนะ ไม่พวกผมว่าไม่เคยอะไรเลยนะครับ
ไม่อันนี้ทราบครับ
แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเห็นไฮชนพวกผมบ่อยมากเลย
คือหนูขอพูดตรงๆเลยนะว่ามันไม่ได้ชนแค่แก๊งพวกพี่นะถ้าพูดกันตรงๆเลยคือ แก๊งหนูก็ขับเอาตรงๆคือ
คือชนทุกแก๊งเลย ชนหมดเลย
ไม่ครับพี่ไม่ใช่ชนหมดครับ มันมีในเรื่องของภาพไม่ตรงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
ขอนิดนึงนะครับ พูดมาสามเรื่องสี่เรื่องนี่คือภาพไม่ตรงทุกเรื่องเลยครับบอกว่าไม่เห็นคนภาพไม่ตรง
ไม่ตรงกับ
ไม่ครับแต่ว่าของน้องหมวกสีขาวตอบนะครับว่าชนอ่ะตั้งว่าแบบชนจริงๆแต่ว่าก็อยู่รอขอโทษ
อันนี้คือตลอดเลยเหรอครับ เอ้าเมื่อกี้บอกไม่เห็นคน
ก็ตอนแรกอะมันเป็นเนินข้างล่างใช่ไหมหนูขึ้นมาหนูเห็นแค่รถแล้วหนูเบรกแล้วหนูเห็นรถแล้ว แล้วทีนี้หนูเห็นรถหนูเบรกแล้วแล้วหนูขับต่อเพราะหนูไม่เห็นคนพอมันเหินขึ้นไปมันชนคนพอดีมันเห็นคนพอดีค่ะ
ฮะ
แล้วหนูก็เลยพอหนูชนอ่ะหนูรีบลงรถมาแล้วหนูเปิด shouting วิ่งไปขอโทษพวกพี่
มันผมว่ามันไม่น่าใช่ครับ มันไม่น่าใช่เราจะไม่มีเซนส์เกมเลยเหรอที่จะเห็นว่าตู้ไฟอยู่ข้างหน้า
มันจะไม่เห็นคนทุกรอบเลยเพราะว่า พวกผม ใช่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพวกผมก็วิ่งอยู่ตรงถนนแล้วก็มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วไหมอ่ะ
อ่า
ถูกไหม
ในมุมหนูนะคะที่หนู
ถ้าเราจะบอกว่าเห็นแค่รถอ้าวมันไม่มีคนเลยเหรอตรงนั้น
ในมุมหนูนะคะที่หนูบอกว่าหนูไม่เห็นคนอ่ะเพราะว่าปกติบางทีมันเห็นคนค่ะเอ้ยมันเห็นรถค่ะแต่ว่าบางทีหมอเขาแบบเอาศพไปชุบข้างๆแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ้าว ยังเลยครับตอนนั้นยังเลยครับ
แต่ตอนนั้นยังไฟไม่จบเลยนะครับ
อ่ะก็หนูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไงคะว่ามันยังไม่เห็น
ตีกันตรงก่อนเนินด้วยครับไม่ได้อยู่ตรงหลังเนินตี
แต่สงสารเขานะ
หนู
กันก่อนเนินแล้วครับ
หนูชนเนินข้างบนค่ะตรงสี่แยก
คนชนไปกระเด็นไกลมากเลย เกาะผมหมดหนึ่งตัวกับ
หนู
แต่คุณเห็นรถ
เลือดอีกครึ่งหลอด
คือยังไงอะผมไม่เข้าใจ
มันเห็นรถที่ว่าอยู่ล่างเนินใช่ไหมคะแล้วทีนี้หนูยังไม่เห็นคนบนเนินหนูก็เลยขับต่อ
เรารู้ไหมครับว่าตรงนั้นเขามีเล่นตู้ไฟเล่นอะไรกันอยู่รู้ไหม
อันนี้บอกเลยนะ
หนูเพิ่งอธิบายพี่ไปเมื่อกี้ว่าสมมุติว่าแบบเอ้ยไม่ใช่สมมุติคือ
ผมถามว่าคุณรู้ไหมครับ ว่าพวกเล่นอยู่
หนูเห็นรถแล้วมันก็ต้องมีตู้ไฟแหละค่ะ
ณตอนนั้นครับผมถามณตอนนั้น
เขาเหลือ protect กี่วัน
พี่
เราไม่
นะไฮอ่ะ
ก็ฟังหนูอธิบายแป๊บนึงได้ไหมคะ
คิดชะลอนิดนึงเลยเหรอชะลอสักนิดน่ะ
เดี๋ยวผมเสียงดังหน่อยไฮเหลือ
พี่คะ
protect กี่วัน
เราไม่ชะลอสักนิดเลยเหรอ
อ่ะ ถึงวันที่9พี่
ก็คือตอนแรกที่หนูอธิบายไปก็คือหนูอ่ะชะลอแล้วแล้วหนูเห็นรถ
จะหมดแล้วนี่
ใช่ใช่
โอ้โห ขนาดชะลอแล้วนั่นน่ะ
แล้วทีนี้ พี่ให้หนูพูดให้จบได้ไหมคะ
ขอโทษครับทางนั้น
แล้วทีนี้แบบว่าที่หนูพูดไปที่หนูขับต่อใช่ไหมเพราะหนูเห็นแค่รถหนูไม่เห็นคน
protect จะหมดอยู่แล้ว
แล้วทีนี้รถมันพุ่งแล้วมันก็เลยไปชนคนและทีนี้หนูก็เห็นแล้วว่าหนูชนคนหนูก็เลยลงมาขอโทษเลย
ใช่เหรอครับแต่ตอนไฟท์มันไฟท์ตรงเกือบตรงตู้เลยนะมันยังไม่เลยเนินเลยนะแต่เราชนตอนเลยเนินไปหรือเปล่าที่เห็นตอนเลยเนินอ่ะมันชนไปไกลขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
หนู ชน หนู หนูชนตรงไอ้นี่นะคะที่รถมันเหินขึ้นไปมันอยู่ตรงสี่แยกพอดีนะคะ
ถูกต้องไหม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมกล้าพูดเลยไม่ใช่ครับ ผมไฟท์กันอยู่ตรงใกล้ๆตู้เลยแล้วคุณชนไปไกลขนาดนั้นเลย
ผมไม่ได้อยู่ในแยกตรงสี่แยกอยู่ตรงซอยนะผมอยู่ตรงฟุตบาทตรงตู้เลยนะ
ถูกครับถูกไม่ได้อยู่ตรงสี่แยกเลยผมอยู่ตรงปากตู้เลย แล้วคุณเพิ่งชนไป
ตรงนั้นไม่เห็นค่ะหนูเพิ่งไปเห็นคนแล้วหนูเห็นว่าหนูมันมีคนไฟอ่ะตรงที่อยู่ตรงสี่แยกเลยนะคะที่แบบมันเลยพ้นแบบ
เนี่ย ไม่เห็นอีกแก
ขอบล่างเนินไปพอดีอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ไม่เห็นกี่รอบแล้วครับเนี่ย
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไม่เห็นอีกแล้ว
พอแล้ว
ไม่เห็น
เป็น
พอแล้ว
กี่รอบแล้วครับ
ออเดย์
มา
คุณไม่เห็นตลอดเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
พอแล้ว ไฮฟังผมนะจริงๆแล้วอ่ะในกรณีของภาพไม่ตรงหรือว่า ไม่เห็นอ่ะผมเข้าใจนะแต่ว่ามันจะยกมาใช้ เป็นเหตุให้คนอื่นเข้าใจอ่ะยากเช่นพี่ไปชนใครกระเด็นเลยพี่บอกเอ้ยไม่เห็นภาพไม่ตรงมันก็ยากอ่ะครับ
ไม่พี่ตาครับ ขออนุญาตครับพี่ ทุกรอบเลยนะครับ ที่คำว่าภาพไม่ตรงชนกี่รอบเขาก็บอกแบบนี้
เข้าใจเข้าใจ แต่ว่า ดูจากที่ชนหรือไม่ชนแล้วก็ขอโทษอันนี้ชอบนะก็ขอโทษไว้ก่อนหรือว่าแม้กระทั่งผู้หญิงแต่ไม่รู้นะว่าหน้าเหตุหรือว่าไปคุยที่บ้านน้ำเสียงจะเป็นไงแต่ว่าหน้าสภา ก็มีอาการที่ดีแต่ว่าตรงนี้เรื่องของการชนขอโทษ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเผื่อฝั่งที่ตรงข้ามต้องถามว่าตอนนี้ออเดย์อยากได้อะไร รู้สึกว่าจะอยากได้ปลด protect ถูกไหม
ครับ
ในกรณีของปลด protect อะพี่ว่า มีสองอันให้เราคิดข้อแรกคือ protect เขาจะหมดอยู่แล้ววันที่9เขาหมดแล้ว ข้อที่2คือมันอยู่ในเหตุที่เขาก็ขอโทษแล้วก็ เหมือนพยายามแล้วนะแต่น้ำเสียงไม่รู้นะน้ำเสียงก็ไม่รู้ที่ให้เราให้
น้ำเสียงผมรู้ครับพี่ตาน้ำเสียงผมรู้เลย
พี่ตอนนี้พี่มันมี protect เขาพี่ว่าเขาไม่ได้สะดุ้งอ่ะถ้าจะปลดวันนี้เขาเหลืออีก3วันเองแต่ถ้าถามว่าตอนนี้นะในกรณีของการชนแล้วเขาก็ดูเหมือนหน้าสภานะเขาก็สำนึกผิดแล้วก็มีการตามขอโทษหรืออะไรแล้วแต่พี่ทำได้แค่ให้เยียวยาเต็มที่กรณีเคสละไม่เกิน 400,000 อันนี้คือเต็มที่แล้วสำหรับออเดย์ที่จะได้รับส่วนในกรณีที่ออเดย์บอกว่าไม่เอาอะเคสละ 400,000 2 เคสอยู่ 800,000 เอง เอาปลด protect ดีกว่ามัน3วันเองนะจะไปปลดเหรอ
400,000เองดิ ลุงเอากันนี่
คุยกันไหม
ถือว่าค่าทำขวัญค่ากล่องซ่อมค่าอะไร400,000ผมว่าเยอะนะ
แจ็คไปคุยกัน
เออเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยคุยกันได้เลย
ถ้าเคสละ400,000นี่ โอ้ เป็นล้านเลยนะครับเนี่ย
เอาแค่2เคสพอที่รู้ๆกันเนี่ยเอา
นะ
เดี๋ยวเยียวยาไปแค่นั้นพอแล้ว ไม่งั้นเอา protect เขาออก3 วันเขาก็จริงๆฝั่งไฮอาจจะไม่อาจจะอยากได้ protect ออกด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย
ผมเปลี่ยนจาก
แต่ตอนแรกผมถามหน้าบ้านนะพี่ผมถามหน้าบ้านว่าจะเอายังไงแต่เขาบอกเรียกมาสภาเลยนะพี่เขาบอกแบบนี้เลยนะพี่
ไม่ใช่ครับคือพวกหนูพยายามอธิบายให้พี่ฟังแล้วแต่ว่า
ไม่แต่ฝั่งคุณเป็นคนพูดหรือเปล่าว่าไปสภาเลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหนูไม่ได้พูดแบบนี้นะพี่บอกว่างั้นก็ไปเคลียร์กันให้จบที่สภาเลยไหม
เออกำขี้ดีกว่ากำตดไป400,000 2เคส800,000
ไม่นะครับหนูขอโทษ
ผมถามสภา
เราเลิก
ผมถามสภา
ไม่ได้เลิกลักครับพี่คืออ่ะบูอันนี้นะครับตอนแรกพี่ถามสภาบ้านว่าถ้าเป็นในกรณีนี้สามารถปลด protect ได้เลยไหม สภาบ้านก็เลยบอกว่าต้องไปคุยหน้าสภาเพื่อที่จะให้พี่ต้าตัดสินใจเพราะว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพี่ต้า พวกหนูก็เลยบอกว่างั้นไปที่สภาเลยก็ได้ครับเพราะว่าพี่เลือกที่จะปลด protect พวกหนู อันนี้หนูอธิบายถูกไหมครับ
อันนี้
คือมันเรื่องมันไม่ได้มันเข้าใจมันชนกันมาแต่ว่าเขาจากการขอโทษหรืออะไรแล้วแต่ก็ นะก็พี่ว่าอย่ารุนแรงถึงปลด protect เลยก็เยียวยาไปเถอะ
ครับคือจากที่คุยหน้าบ้านอ่ะฝั่งนู้น จากที่คุยหน้าบ้านฝั่งนู้นไม่ได้แบบว่า ดูคำพูดจะเป็นการเลี่ยงแบบว่าเลี่ยงความผิดแบบไม่ได้ผิดไม่ได้ชนไม่ได้ทำหรือไม่ได้ตั้งภาพไม่ตรงอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ครับไม่ได้แบบว่า จะมาแบบ ตั้งใจว่าแบบขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจจริงๆอย่างเงี้ย แล้ว
คือง่ายๆ
แบบภาพไม่ตรงมองไม่เห็นคนอย่างนี้คือคุณจะเป็นทุกรอบเลยมันก็ไม่ใช่แล้ว ถ้าโอเคถ้าเป็นบ่อยๆกับคนคนเดียวเข้าใจได้ครับแต่อันนี้มันหลายคนนะครับมันไม่ใช่คนเดียว แล้วไอ้เรื่องที่ชนตรงธนาคารนี่ก็ มีคนชนก็ไม่ได้เป็นคนพูดเองมีคนมาพูดแทน
เอาไปเถอะ800,000 800,000นี่ว่า protect ออกอีกนะเว้ย
เหตุการณ์นะครับพี่
ครับผมแต่คุณชนคุณเป็นคนขับหรือเปล่า
ใช่ครับหนูไม่ใช่คนขับแต่หนูก็ถามพี่หนูเหมือนกันนะครับ
แล้วภาพคนขับคือชนถูกไหมครับแล้วคุณเป็นคนนั่งคุณจะรู้ไหมคุณยังไม่ได้นั่งด้วยสิ ถูกไหม
แต่หนูมองเห็นตอนตั้งแต่พี่เขาปีนขึ้นมาเลยอ่ะ หนูถือว่าหนูก็สามารถเป็นพยานในการพูดครั้งนี้ได้หรือเปล่าครับ
เอาตามนั้นเอาไฮ ก็ขอโทษเขาไปแล้วเอาเดก็รับไป2เคสเคส400,000 2เคส800,000น้องดีกว่าไปเอา protect ออกเอา protect ออกเราไม่ได้อะไรด้วยนะ
พี่ต้าครับถ้าผมไม่อยากได้ตังค์ผมอยากได้เป็น cap ได้ไหมพี่
เอาไปต้องตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบค่าเยียวยาเราควรเอาไปรับซื้อเองอะครับหมายถึงเรื่อง cap อะนะ เพราะว่าสภาแบบทำได้แค่เนี้ยคือแบบว่าชนแล้วแต่ว่ารู้สึกผิดแต่ว่าฝั่งเราไม่ยอมรับไม่อะไรแต่ว่า รู้สึกผิดจริงก็ขอโทษขอโพยแล้วก็เยียวยาเขาไปอ่ะ
งั้น
พี่ต้าแล้วถ้าเกิดเขายังขับชนผมแบบ
ปลด ปลดเลยไหม
3 วัน 4 วันติดจะทำไงอะพี่
ก็ค่อยกลับมาใหม่ก็ค่อยกลับมาใหม่ค่อยกลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง
ปลดเลยไหมแค่ 800,000เอง แค่ 800,000เองมันคุ้มเนี่ยปลดเลยปะ
ไม่มัน
เขาขอโทษแล้วอ่ะพี่เลยไม่อยากปลดอ่ะจริงๆมัน ไม่ได้อยากปลดเลยอ่ะ ไฮต้องการปลดหรือต้องการจ่ายครับเอาไฮอยากปลดแทนไหม
ผมเข้าใจนะครับว่าเขามาขอโทษ
หนูอยากเลือกที่จะจ่ายมากกว่าครับ
เออเอาอย่างนั้นดีกว่าเดี๋ยวพี่ปลดไม่ได้จริงๆว่ะไม่รู้ว่าด้วยจากการพูดหน้าสภาแล้วมันปลดไม่ได้จริง
อ๋อถ้างั้นรอบหน้าถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยผมเผลอไปชนให้ผมก็วิ่งมาหัวเราะใส่แล้วก็บอกขอโทษนะครับพี่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ๆอ่ะ มีหัวเราะด้วยเหรอ
มีน้องหัวเราะใส่ด้วยเหรอครับ
โอ้โห
โอ้โห
ถามหน้าตรงนั้นถามตรงตู้ไฟดีครับ
ไอสาวหัวเราะใส่พี่เขาเหรอ
ไอ้ถ้ามันเป็นเรื่องหัวเราะนี่คนละกรณีแล้วนะถ้าชนแล้วหัวเราะเนี่ย
ไม่นะ
คือ
ไม่ครับพี่
เขา
น้องหนูไม่ได้
ต้าเดี๋ยวผมจะเล่าให้
วิ่งวิ่ง
หัวเราะ
ฟังเลยนะ
ยิ้มวิ่งหัวเราะแล้วมาขอโทษเลยอ่ะ ผมก็ฮะอะไร
ใช่เหรอคะ
แล้วผมก็เล่นกันอยู่
หนู หัวเราะตรงตอนไหน
ตอนมาขอโทษเลยครับ
ตอนพี่ไฟหรือว่าตอนหมอชุบพี่มาแล้ว
ทั้งสองเลยครับผม
หนูไม่ได้หัวเราะสักรอบเลยนะคะตอนแรกอะที่หนู
เสียงเราไม่ใช่แบบนี้นะครับเสียงเราเหมือนยิ้มแย้มมาเลยอ่ะ
ไม่ตอน แรกที่หนูตกใจเพราะว่าหนูชนอะหนูก็รีบลงมาแล้วหนูก็วิ่งขอโทษพี่หนูเปิด shouting ไปเลยด้วยซ้ำ
แต่เสียงเรายิ้มแย้มมาเลยนะยิ้มแย้มแจ่มใสมาเลยอ่ะ
หนูขอพูดได้ไหมครับ
หนู
น่ะเราพูดอย่างเงี้ย
ขอโทษก่อน
ไม่ใช่ครับ
แป๊บนึง เจแป๊บนึง
หนูแค่สงสัยว่าถ้าพี่บอกว่าหนูน้องหนูหัวเราะทำไมพี่ไม่บอกพี่ต้าตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่พี่ต้าจะให้จ่าย
ไม่ผมถามไงครับว่าถ้างั้นผมชนไฮเผลอชนไฮผมก็ขอโทษแต่หัวเราะไปด้วยหรือยิ้มไปด้วยก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่า หนูว่าหนูก็ไม่ได้มีแบบนั้นนะคะเพราะว่า
อืม
หนูอ่ะขอโทษพี่ตั้งแต่มันจะมีพี่คนหนึ่งอะค่ะที่เป็นคนโดนหนูชนก่อนที่พี่เขาจะพูดว่าชนแบบนี้เลยเหรอหนูขอโทษตั้งแต่ก่อนพี่เขาจะพูดประโยคนั้นอีกนะคะ
แล้วรอบที่สองเราก็มาขอโทษตอนที่พวกผมเล่นเสร็จถูกไหมครับ
เพราะว่าเพราะว่า ตอนแรก ใช่ค่ะ
แล้วเรายิ้มทำไมครับเขินพวกผมเหรอ
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ยิ้มเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกที่หนูขอโทษหลังจากหมอชุบมาใช่ไหมพี่ก็ยัง
ไหนไหนลองพูดคำว่าขอโทษดิครับ ไหนเราลองพูดหน่อย
เสร็จ เจอเหลี่ยม
พี่จะเอาเสียงตอนนั้นเหรอ
เอาตอนนี้ครับ
หนูก็พูดว่าหนูขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
อืมไม่ใช่เลย
ตอนหนูวิ่งขอโทษหนูก็บอกว่าขอโทษนะคะขอโทษครับหนูไม่ได้ตั้งใจ แล้วพี่ก็เลยแบบว่า
โอ้โหโอ้
เหมือนพี่มันยังมีคนไล่แทงหนูหนูก็เลยบอกว่าพี่หนูลงมาขอโทษหนูไม่ได้ลงมาเล่น
อืมแต่ก็มีบางส่วนที่ของเราเล่นอยู่ด้วยถูกไหม
เมื่อกี้ แจ็คขอก่อนได้ไหมแป๊บนึง
ใช่ค่ะใช่แต่เจตนาหนูไม่ได้จะมาเล่นนะคะ
อืม
แจ็คขอก่อนได้ไหมแป๊บนึง เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะเราอธิบายใหม่หน่อยได้ไหม
ตั้งแต่ช่วงไหนคะ
แต่ช่วงชนเลยครับ
พอช่วงชนน่ะหนูเห็นหนูตกใจแล้วว่าหนูชนคนหนูก็เลยขอโทษตอนแรกหนูอ่ะยังไม่ได้แบบลงรถเลยด้วยซ้ำแล้วทีนี้หนูได้ยินเสียงพี่เขาบอกว่า อะไรนะชนแบบนี้เลยเหรอแล้วหนูก็เลยลงรถไปแล้วหนูเปิด shouting ตามมาขอโทษ
แต่ตอนแรกเราบอกว่าไงเราบอกว่าขอโทษทั้งที่ยังไม่ได้ลงรถ
ไม่ใช่ค่ะหนูบอกว่าหนูขอโทษตั้งแต่หนูรู้ว่าหนูชนคนแล้ว
เดซี่ไอคนนั้นยังอยู่ป่ะไปออกมาไปนานไป
แล้วทีนี้หนูเอาจริงๆหนูขอโทษไป
ไม่ใช่มันดิดไปแล้วเหรอ
ที่เขาบอกว่าชนแบบ
ไม่ยังค่ะพี่หนูเห็นยกมือ
อุ้มมานี่ก่อน
ผมให้พูดใหม่ครับ
อย่าเพิ่งวาง
ให้หนูอธิบายไหม
เดี๋ยวอุ้มมาตรงนี้เลยอุ้มมาตรงนี้เลยอุ้มมาตรงนี้เลยอย่าวางนะเดี๋ยวมันวิ่ง
ขยับถอยออกมาหน่อย
ได้ครับได้
จะไปจุ๊บหน้าเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมขอขั้นโฆษณาสักครู่นะพอดีผมเอาไอ้นั่นไปขังนานแล้วผมเอามาเคลียร์แป๊บนึง
ได้ครับพี่ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวสงสารมันอยู่นานตอนแรกนึกว่าจะจบง่ายไง
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
อยู่ไหมเดซี่ไม่อยู่แล้วเหรอ
อยู่ค่ะพี่ตา
อุ้มออกมาเลยอุ้มมาเลยเรียกอุ้ม
วันนี้ประชุมนะคะใส่สูตร มาครับมาใครซื้อเพนเลย
ไหนว่ามานี่เลยมานี่เลยอยู่ไหน
เดซี่เอามานี่
ได้พี่
เอามาเลยเชิดไก่เลย สวัสดีครับหัวเขียวชื่ออะไรครับผมโจ๊กเกอร์
ชื่ออานนท์ครับพี่
อานนท์นี่เองกูหาตัวตั้งนาน อ๋ออานนท์คราวหน้าไม่ยืนเต้นเวลาเขาคุยกันรู้ไหมลูก
ไม่รู้ครับพี่ผมเพิ่งเข้ามาครับผมไม่เล่น
เสื้อก็ไม่ใส่มายืนเต้นเขาคุยกันซีเรียสจะตายห่ามายืนเต้นอยู่เนี่ย
ขอโทษครับขอโทษเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเราใกล้ใกล้เขาจนจะจุ๊บเขาอยู่แล้ว
โอเคอานนท์เชิญรับฟังครับ ไม่นั่นแหละเอา ด้วยเหตุทั้งหมดดีกว่าพี่คิดว่า ยังเอาโปรเทคออกไม่ได้แต่ได้แค่เยียวยาจริงๆ เคสไม่เกิน 400,000 แล้วที่พี่รับรู้มาตอนนี้มี2เคส หรือเราจะลองยกเคสอื่นขึ้นมาพูดอีกไหมอะไร เอาเดย์ลองไปปรึกษาดูก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมลองปรึกษาดูครับ
ได้ครับได้ครับ
เผื่อว่าผมชนแล้วผมจะได้ยิ้มมุมปากบ้างเผื่อผมเขินครับ
หนูขอพูด
ครับเชิญครับไฮเชิญครับ
ที่พี่บอกว่าหนูขอโทษไปหนูขำไปอาจจะเป็นตอนที่พี่ไล่แทงหนูแล้วหนูบอกว่า
ได้ครับได้เสนอได้
หนูไม่ได้ลงมาเล่นหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่พวกพี่แทงใช่ไหมมันจะมีคนที่แบบไปกับพวกพี่ต่อเขามาไล่แทงหนูเหมือนกัน
ตอนนั้นก็อีกตอนครับ ตอนจบก็อีกตอนครับ
หนูจำได้ว่าหนูอ่ะไม่ได้ยิ้มหรือไม่ได้ขำเลยนะคะเพราะว่าหนูก็ตกใจเพราะว่ามันชนคนเต็มๆอันนี้ถ้าสมมติว่าตั้งใจชนคนเต็มๆมัน
ไม่แต่เราต่อไอ้จากเมื่อกี้
เต็มเลย
เราต่อจากเมื่อกี้กันดีกว่า
อ้าวไฮตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำพี่ว่าไม่ใช่การอธิบายอ่ะ เราอธิบายให้คนที่ เขา มองเราอีกมุมนึงอธิบายไปพี่ว่า
จะเบียดผมไปชนเขาอยู่
พร้อมรับผิดชอบในสิ่งที่หนูทำค่ะ
งั้นหนูควรจะขอโทษแล้วก็รับผิดชอบมันเอาเดย์ตรงนี้พี่ว่ารับไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า คนไหนประสบเหตุหรือต้องให้กับคนไหนยังไงบ้างเอาเด
อะไรนะครับ
คนไหนต้องเอาให้กับคนไหนครับ ที่เขาจะรับผิดชอบเยียวยาหรือว่าขอโทษ
ไม่ครับแต่พี่ตาครับเหตุการณ์ที่เขาเล่ามา มันไม่ตรงเลยครับ มันก็ตรงแต่แค่นิดเดียวครับ
เออไม่ไม่เป็นไร
มีแบบ 100%ตรงแค่70อะครับพี่
เดี๋ยวอีก3 วันพี่ปลด protect เขาให้ วันที่ 9วันที่ 9
ได้ครับได้
โอเคนั่นแหละครับ
ได้เลย
<laughs> วันที่ 9มันหมด protect
บวกค่า timing อีก100,000ได้ไหมพี่เป็น500,000ได้ไหมจาก400,000
ตกลงกับผู้รับผิดชอบเลย ไม่พี่ให้สองเคสนะสองเคสมัน800,000นะ
เขาจะเอาเป็นล้าน
ครับสองเคสก็ล้านหนึ่ง
อันนี้ผมขอกลมๆได้ไหมครับพี่ตา
ไม่รู้อันนี้คุยกับเขาเลย แต่ว่าด้วยสภาให้ได้แค่ 400,000นี้คุยกับเขาเลยแล้วถ้าเผื่อ
ได้ครับ
เอาไหมครับ
กลมๆแล้วเราเคลียร์เราไม่อะไรกับเขาอีก เขาอาจจะสนใจ
แต่ผมว่าแค่นี้ผมคิดน้อยสุดแล้วนะ
เอางี้
กับ timing ผมตอนนั้น
อันนี้ผมคุยกับไฮเลยนะ
เสียเยอะเลยนะ
ผมเอาแบบกลมๆเลย แล้วผมก็จะทำตัวน่ารักกับไฮที่สุดเลย กับทุกคนของไฮเลย
ก็คือแผนนี้ถือว่าจบจริงๆอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ ผม
ไฮแล้วอันนี้แล้วแต่ครับเจจาเลยแต่สภาอนุมัติแค่2เคส800,000คือเคสละ400,000แต่คุณจะ
จะน่ารัก
หนูขอถามพี่ต้าได้ไหมครับ
คุยกับเขายังไงแล้วแต่เลย
ถ้าสมมติว่าหนูยอมเขาในข้อนี้แล้ว
เชิญ
แล้วมันไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดนี่หนูสามารถแบบมาคุยอะไรได้ยังไง
มาคุยได้ผมมั่นใจว่าเอาเดย์ลูกผู้ชายพอ
ถ้าออเดย์ไม่น่ารักใส่ก็
ว่าเอาเดย์ลูกผู้ชายพอนะผมเจอแก๊งนี้มาระยะหนึ่งละ
ได้ครับ หนูจ่ายให้เคสละ500,000
โอเคเชิญครับเอาเดย์รับผ่านสัญญาด้วยนะอย่าผมโดนถอนงอกนะ
ได้ครับ
เชิญครับ
มาคุยเล่นคุยอะไรได้ปกติเลยครับฮ่าน่ารักใส่ตลอด
เดี๋ยว
ไปเคลียร์กันไปเคลียร์กัน
แจ็คแจ็คมึงอะแจ็ค
ไปเอาเดย์กับไฮเชิญหน้าตู้ ATM ทั้งคู่เลยไปทั้งคู่ทั้งสองแก๊งเลยทั้งสองแก๊งเลยไปเลยหน้าตู้ ATM เลยไปคุยกันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แจ็คไป
แจ็คไปคุยเขาหน่อยแจ็คไปคุยเขาดี
เอออะไรนะเข้าแก๊งดิเฮีย
พี่กวงตีนผม
ๆอ๋อสรุปคือไอ้อานนท์ที่เราตามหาอยู่นี่เองเจ้าเรื่อง
เออ อันนี้จะไม่รู้เหมือนกัน
แล้วอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละมันคุยจบได้